แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตราคายางพารากันนะคะ ซึ่งล่าสุดน่าจะทะลุ 80 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ และอาจจะแตะที่ราคา 100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ล่าสุดนายเฉลิมชัยดันราคายางต่อเนื่อง เดินหน้าเกษตรกรพาณิชย์โมเดล ลุย 6 มาตรการเจาะตลาดจีนทุกมณฑลเปิดตลาดใหม่ กยท.ชี้ราคายางขาขึ้นสถานการณ์คล้ายปี 60 อาจแตะที่ 100 บาท ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจการยางแห่งประเทศไทยนะคะ นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แถลงว่า สถานการณ์ความต้องการยางธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ยางมีแนวโน้มสูงขึ้น ทำให้ราคาในประเทศและในต่างประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เป็นผลจากปัจจัยกลไกตลาดและมาตรการต่างๆของรัฐบาลโดยเฉพาะการขับเคลื่อนโมเดลเกษตรพาณิชย์ทันสมัย ซึ่งเป็นความร่วมมือการทำงานอย่างใกล้ชิด ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งได้ดำเนินงานร่วมกันตั้งแต่ปีที่แล้วทั้งโครงการประกันรายได้ชาวสวนยาง และล่าสุดคือ 6 มาตรการปฏิรูปยางพาราตอบโจทย์ยุค New Normal เพื่อเพิ่มราคาและสร้างเสถียรภาพ ราคารวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เน้นการลงทุนแปรรูปส่งเสริมวิจัยสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ใช้กลยุทธ์ใหม่ การขายการตลาดเชิงรุกเจาะจีนทุกมณฑลและเปิดตลาดใหม่ๆในต่างประเทศต่างๆ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 1 มาตรการตลาดและราคา 2 มาตรการบริหารด้านอุปทาน 3 มาตรการบริหารด้านอุปสงค์ 4 มาตรการส่งเสริมการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม 5 มาตรการลดสต็อกยางพารา และ 6 มาตรการเพิ่มรายได้ นายประพันธ์บุญยเกียรติ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยแถลงว่า ราคายางยังแรงไม่หยุดหลังปิดตลาดวันนี้ 28 ตุลาคมนะคะ ราคายางแผ่นรมควันพุ่งแตะสูงสุด 82.80 บาทต่อกิโลกรัม ที่ตลาดกลางยางพาราจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสงขลา ส่วนตลาดกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีราคาอยู่ที่ 82.69 บาทต่อกิโลกรัม โดยหลังจากเปิดตลาดสัปดาห์นี้เพียง 3 วัน ราคาเพิ่มขึ้นกว่า 16 บาท คาดการณ์ว่าราคาสามารถพุ่งสูงต่อเนื่องอาจแตะ 100 บาทต่อกิโลกรัมได้ ทั้งนี้ราคายางจะยังคงอยู่ในแนวบวกอย่างต่อเนื่อง และทะลุแนวต้านสูงสุดในรอบ 3 ปี 5 เดือน นายณกรณ์ ตรรกวิรพัท ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ปัจจัยด้านอุปสงค์อุปทานและมาตรการส่งเสริมการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่งผลทำให้ราคายางปรับตัวสูงขึ้น อ้างอิงได้จากปริมาณผลผลิตยางธรรมชาติเดือนตุลาคม 2563 อยู่ที่ 4.4 แสนตัน น้อยกว่าตัวเลขที่คาดการไว้ประมาณ10% ขณะเดียวกันความต้องการยางในตลาดเพิ่มสูงขึ้นได้แก่ สินค้าประเภทยุทธภัณฑ์ ถุงมือยาง ยางยืด นายณกรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าจีนซึ่งเป็นประเทศผู้นำเข้ายางที่มากที่สุด มีการเติบโตของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น4.9% ดัชนี PMI ของจีนยังอยู่ที่ 51.50 ซึ่งอยู่เหนือระดับ 50 สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจยังคงมีการขยายตัว คำสั่งซื้อยางของจีนจากต่างประเทศกลับมาฟื้นตัว การจำหน่ายรถยนต์ของจีนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น69%กำลังการผลิตของโรงงานผลิตยางรถยนต์เพิ่มขึ้น จึงมีแนวโน้มใช้ยางมากขึ้นด้วย เชื่อว่าราคายางยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และเป็นที่น่าหวั่นใจว่าต่อไปผลผลิตยางอาจจะไม่เพียงพอสำหรับความต้องการใช้ของตลาดต่างประเทศ อัปเดตล่าสุดนะคะจากเพจการยางแห่งประเทศไทย